เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันโดนงูกัดนะพี่น้องนะ
นี่ได้งูด้วย
<laughs> ได้งูด้วย โอ้ย ของแท้แท้วะ <laughs> ดูดิ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม พบพ้อกับผมอีกคือเก่าครับผม ช่องบ่าวรันไทบ้านครับผม มื้อนี้บ่าวรันกะสิพามาตีปลานะครับเนาะ หมายนาน้ำท่วมครับผม มื้อนี้สิออกไปหาปลา ตีปลาหมายนาน้ำท่วมครับผม นี่ครับผม ไปเบิ่งหมาย เดี๋ยวเลาะตีปลาหมายนาน้ำท่วมกันครับผม มื้อนี้หาปลา ผ้าบับก็ลืมเอามาพี่น้องเอ้ย งานเข้าแท้มื้อนี้ แดดฮ้อน โอ้ย สร้างว่าแท้ ลืมฮอดผ้าบับ ดีบ่ลืมเบ็ดเนาะ เหงือดหลาย เหงือดคนหลาย ลอยปลานะเนี่ย โอ้ หมายแรกมันมานพี่น้อง หมายแรกมันมานครับ หมายแรกมันมานพี่น้อง อุ้ย ยุงกันนี่ ตาย ผ้าบับก็บ่ได้เอามา จวดพี่น้อง โอ้ ปลานาครับผม นาน้ำท่วม เจ้าพี่น้อง <laughs> ออกกำลังแขนครับ <laughs> ใส่ป่น ใส่ป่นพี่น้อง เจ้า หน้าพุ้นเลย ถ้าเหยื่อหมาเนี่ยขอเหยื่อเลยนะ เอาจริง
ขอเหยื่อหน่อย
แลกกันก็ได้ ถ้าเหยื่อหมาน่ะ
ขอเหยื่อหน่อย
มีหมายเด็ดไหมเนี่ย มีหมายเด็ดไหม ถ้ามีหมายเด็ดพาน้าเข้าไปหน่อยดิ ตรงไหนเด็ดอ่ะ เฮ้ย นู่นน่ะเดินออกมาอยู่เนี่ยถือถุงอ่ะ เห็นไหมน่ะ ปักเบ็ดเหรอ แล้วเราเข้าไปไม่ได้เหรอ
เขาเคยเข้าไปอยู่เลยไอ้อะไรมันพาไอ้
ฮะ
รู้จักไหม ไอ้คนอ้วน
นู่นน่ะ หูเดือด
มันเคยพานะเข้าไปข้างในอยู่
พาน้าเข้าไปหน่อยดิ หมายเด็ดอะ
มันบอกว่ายาก หรืออะไรมันเนี่ย
ให้น้าไปด้วยดิ หมายเด็ดอะ นู่นน่ะ ถือแอ่นมาเลยอะเขาปักเบ็ดดูดิ เฮ้ยกัด เฮ้ย เฮ้ยมุด <laughs> โหคาแต่โมอยู่ <laughs> แย่งแล้วเว้ย มาแย่งหมายเด็ดแหละ <laughs> ตัวเล็กแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ดูดิ เฮ้ย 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 กัดได้ตัวเล็กแล้วเว้ย กัดได้ตัวเล็กแล้ว เอาเร็ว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  เนี่ยนะถ่ายคลิปนะเนี่ย เร็ว นะถ่ายคลิปนะเนี่ย โชว์เลย โชว์น้าเขาหน่อยเนี่ยน้าอยู่ข้างบนน่ะ วัดเลยนะ จบเลยนะ เฮ้ย
ตามแต่เงียเก่าเนาะ
เฮ้ย เร็วเร็ว
มันกัดเมียเจ้านะรัก
ใช่ใช่มันกัดของผมอยู่
เมียอื่นมันกัด
ของกัดกับของตัวเล็กด้วย
กัดได้ช็อตเจ้า
เฮ้ยแถวนี้แต่ก่อนหนูจวดแตกเลยนะ แถวเนี้ย
พี่สาวก็ได้พี่พ่อพี่เขาก็ได้นะ
เจอไอ้ตัวเล็กเว้ย เอารถใครอยู่นู่นน่ะ ฮะรถใครอยู่นู่น รถหนูเหรอ
นั่นแหละ
อ่า
ตัวนั้นแหละ เข้าไปถึงเก้า
อ๋อ เข้าไปไม่ได้เหรอมัน ขี้เลนเหรอ
ที่เลน
โอ้ย ได้ฮะนี่ดูน้าใส่รองเท้าบูทดิ ไปได้ปะ
เนี่ย
ไปพาเขาหมายหน่อย หมายเด็ดอะ
เขาด่า
เอาก็เลยเขายังปักเบ็ดได้เลย พาน้าเขาหน่อย
เดี๋ยวเขาด่า
เอาเขายังปักเบ็ดได้เลย
ให้เขารู้จักกัน
หรอ เอาเร็วเร็ว น้าถ่ายคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเดี๋ยวออกช่องให้เดี๋ยวดู ไม่รู้ใครจะได้อะ กัดเร็ว <laughs> เฮ้ยตัวเล็กอยู่กอข้าวอยู่กอข้าวจัดเลยเร็วเร็วนะถ่ายคลิปอยู่ ตัวที่มันกัดเขาโกะอะตัวนั้นแหละตัวเล็กๆอะ เอาเลยตีเลย
ตัวเล็กตีไกลยัง
เออว่ะ ของอะไร DC คูลูราโดเหรอ ได้ว่าซิมาโน่เหรอ ของแท้นี่มา AC 100ด้วย อย่างจ้าบล่ะคันอะไร อธิบายหน่อยอธิบายให้น้าเขาฟังหน่อย เฮ้ย เราตีเบ็ดเราต้องรู้ดิ เนี่ยน้าถ่ายคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปลงช่องฝากดูด้วยนะ โอเคไหม รู้จักไหมรู้จักน้าไหมเนี่ย
ยัง
ยังเหรอ ดูเสื้อดิ อ่านเอานะอ่านออกหรือเปล่า เดี๋ยวมีเองอยู่ในช่องนะเดี๋ยวพี่ถ่ายเอาลงนะ โอเคนะมันอุ้ยของอะไรวะ นี่ดูนี่ โอ้โหดูถักดิ เนี่ยนาทิน ดูสายหน้าดูถักดิ ทำเบนว่าเอา นี่ของแท้ว่ะเออว่ะ แจ๋วแจ๋วอุ้ยยางนิ่ม แจ๋วเลยโอเค ผมจะเก็บยอดขี้เหล็กแน่เลย ได้แต้มหนึ่งแล้ว โอเค พลิกเบ็ดเอา กบแล้วนะ
ติดมันเลยกับกล้าปวดอีก
เฮ้ย ไม่รู้ว่า
ใช่หรอ
มันปล่อยแล้วมันปล่อยแล้ว ได้แต่งูเลย
ไปกบที่กบเอาที่เอากบไหม
เดี๋ยวกบแม่เอา เฮ้ย เฮ้ย
ให้เราที่คือบที่เอากบ กบไม่ใช่หรอ งูยังอ่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยได้แล้วพี่น้อง <laughs> ของแท้ โอ้ มันโดนงูกัดนะพี่น้องนะ
นี่ได้งูด้วย
<laughs> ได้งูด้วยโอ้ยของแท้แท้วะ
ถ่าย
ของแท้แท้วะ
คลิปหน่อย
นี่ครับพี่น้องครับเทคนิคตกกบนะ ถ้าเจอแบบนี้นะหมายเนี่ย ให้กลับเบ็ดพลิกเบ็ดออกมานะเนี่ยเกี่ยวเอาเลย
นี่เทคนิคตกงู
เทคนิคตกงู <laughs> ปวดยังไงอะ โอ้ พี่น้อง
ได้ทั้งงูทั้งกบ
ของแท้ปะ
ตัวอ้วนด้วย
เฮ้ย
งูสิงบ่
ไม่ใช่
งูดังแห
งูดังแห
ตัวอ้วนด้วย เหยียบ
ตัวอ้วนด้วย
อารัน
ฮะ
เหยียบหัวมัน
เฮ้ย จับเอาเลย
ว่านี่เกือบเจ้าไหม เหยียบหัวมัน
อ๋อ คีบปากมัน คีบปากมัน เดี๋ยวโยนมันไป เกาะมันออกอีกอันหนึ่ง ไป เออ เจ้าพี่น้อง
ทำปนได้อิ่มเลย
ของแท้ เป็นไงพี่น้อง
ตู้เย็นของเราหาเถอะเจ้า
ติดฝนมื้อนี้พี่น้อง
เปียกหมด
เปียกหมด ฝนหยุดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเลาะไปเบิ่งหมายต่อ ก็สิได้กลับครับพี่น้อง คือบ่เนาะเนาะ ไปหาจับปลาเข็งบืนบ่วะ อู้ พุ้นน่ะ ฟังพุ้น ยังแหล่อยู่เลย คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝนตก ย้านสิได้อวยกลับอยู่ครับผม พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม